เดี๋ยวเรียนดูครับเวลาอัดวิดีโอนะครับขั้นแรกก็ยืนกัน3คนครับแล้วก็เรียงด้านหน้านะครับจะมีสิ่งประดิษฐ์อยู่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้แนะนำตัวครับ คนที่1 2 3นะครับชื่ออะไรนามสกุลห้อง เสร็จแล้วก็อธิบายโครงงานครับว่าทำงานยังไง นะครับโครงงานทำงานยังไงอธิบายครับ ก็จะมาชี้ทีตัวนี่คืออะไร ไอตัวนี้คืออะไรอะเปิดกล่องออกมา เปิดกล่องออกมาครับชี้อธิบายว่ามีอะไรบ้างครับอย่างนี้นะมีอะไรมีตัวไดมอเตอร์2ตัวบอร์ด Arduino เห็นไหมครับแผงควบคุมรีเลย์ นะครับ ตัวชาร์จไฟ นะครับตัวเปิดปิด แล้วก็มีตัวมอเตอร์นะครับเอามาตัดกันแล้วก็มีอะไรครับ ตัวแกนไฟฟ้าเห็นไหมครับ แล้วก็อธิบายโครงงานอธิบายส่วนประกอบของโครงงานแล้วก็ทดลองการทำงานครับมาทดลองการทำงาน ใส่ของทดลองการทำงานครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มมาแล้วก็ถ่ายที่ปุ่มถ่ายที่อุปกรณ์ครับซูมเข้าไป แล้วเราก็อธิบายว่าปุ่มไว้ทำอะไรบ้างครับ ขึ้นลงซ้ายขวาอย่างนี้ครับหมุน